ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องกล่าวคำขอโทษสำหรับ FC ท่านใดที่ยังรอคอยแนวทางหวยจากทางช่อง อาโอ สำหรับผมแล้วต้องยอมรับเลยว่าหนักใจทุกงวด แต่ทว่าในงวดนี้จะหนักใจมากกว่า เพราะหวยงวดวันที่ 1 ธันวาคม 66 เป็นหวยสัญจร จะจับผลการออกรางวัลที่จังหวัดนครราชสีมา เป็นที่รู้กันเลยว่าหวยสัญจรเล่นยาก บางงวดก็ออกชุดเลขเกี่ยวกับจังหวัด บางงวดออกชุดเลขเบิ้ลหัวท้าย แถมยังมีสิ่งพิเศษอีกอย่าง คือในเดือนธันวาคม มีชุดเลขมงคลของในหลวงร.9 จึงทำให้เกิดอาการพะว้าพะวง จะเลือกแนวทางไหนดี ประมาณว่ารักพี่เสียดายน้อง แต่อย่างไรก็ตาม ผมตัดตัวเลือกที่กล่าวมาออกหมด แล้วหันกลับมายึดหลักสูตรหวยตัวเองเหมือนเดิม จึงนำมาแบ่งปันให้กับบรรดาผู้ติดตาม FC ทุกท่านได้เลือกชุดเลขที่ตรงใจ ซึ่งผมได้จัดชุดเลข 3 ตัวบนไว้ 2 ชุด และมีชุดเลข 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 6 ชุด คัดตัวยืนหลัก 10 มา 3 ตัว คือเลข 0 เลข 1 และเลข 7 ผมจึงขอแนะนำว่าสำหรับใครที่คิดว่าเลข 0 กลมๆ อาจกลิ้งมาทับอีกงวด ก็เล่นแค่ 06 08 พอ ถ้าใครชอบเลข 1 และคิดว่าอาจมาต่อเนื่อง ผมให้เน้นชุดเลข 16 18 หรือถ้าใครชื่นชอบเลข 7 เป็นกรณีพิเศษ เพราะหายไปนานก็เล่นเลข 76 79 ในส่วนชุดเลขเต็ง 2 ตัวล่าง ผมขอเน้นชุดเลข 06 16 และ 76 ซื้อแล้วไม่ต้องกลับเลขเล่น ยิงตรงใส่ล่างอย่างเดียว